สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้พามาดูต้นฝรั่งกิมจูนะครับ ก่อนหน้านั้นที่เคยไลฟ์สดไว้คลิปก่อนหน้านะครับ ต้นเล็กมากนะครับ แล้วก็ไม่งามเลย นะครับ ตอนปลูกใหม่ๆนะ ตอนนี้เป็นไงครับ วันนี้เราจะมาดูกันนะครับ ถึงการปลูกเห็นไหมครับนี่ดินผมก็เป็นหินเยอะนะ แต่ด้านล่างก็พรวนนะครับ เอา นะครับ ขี้ควายนะครับ แล้วก็มีถ่านดำนะ แล้วก็มีก้ามปูลงไปนะครับ ใบก้ามปูนะครับพรวนดินด้านล่างนะครับ ถึงหินก็ปลูกได้นะครับ ฝรั่งกิมจูนะ ปลูกไม่ยากครับ แต่วันนี้เราจะมาดูการตัดแต่งทรงพุ่ม เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะทำการตัดแต่งทรงพุ่มให้มันเป็นพุ่มนะครับ ว่าเราจะแต่งยังไงนะ อย่างนี้ครับเราดูเลยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยยอดแตกดีเห็นไหมครับเนี่ย เรานับคู่ใบไปนะครับเนี่ย1 2 3 4เนี่ยประมาณนี้ครับเนี่ย อย่างนี้นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยยาวเงี้ยเราไม่ต้องให้เขายาวมากนะครับอย่างนี้เราตัดเลยนะเนี่ยครับตัดเลยนะครับ เดี๋ยวมันจะเป็นทรงพุ่มที่สวยมากนะครับ เป็นทรงพุ่มที่ดีแล้วต้นเขาจะแข็งนะครับ เราจะไม่ปล่อยให้สูงไป เนี่ยครับแล้วผมก็ประมาณนี้ครับเนี่ย ครับประมาณนี้เนี่ยตัดเลยครับ นี่ครับประมาณนี้นะ เนี่ยครับตัดทิ้งเลยนะครับ ฝรั่งครับยิ่งตัดทรงพุ่มนะแล้วเขาจะยิ่งแตกนะครับ ผมบอกให้ก่อนนะครับ ยิ่งตัดทรงพุ่มยิ่งแตก แล้วเราอย่าให้เขาสูงมากนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ตัดมันจะสูงมากแล้วเวลาลูกเขาออกมาแล้วน้ำหนักไม่ได้นะครับ มันจะหัก นะครับ มันจะหักนะครับ พยายามตัดบ่อยๆนะครับ ฝรั่งนะ ตัดแต่งบ่อยๆ ถ้าไม่ติดดอกก็ตัดได้เลยครับนะไม่ติดดอก ไม่ติดลูกก็ตัดได้เลยนะครับ เนี่ยอย่างนี้ครับ พอเราตัดมันก็จะเป็นทรงพุ่มที่ไม่สูง แล้วมันก็จะเริ่มสวยครับดูโดยรวมนะครับ เป็นไงครับ นะครับ จากต้นที่มีต้นเดียวเรียวๆนะครับ พอแต่งบ่อยๆเข้านะครับ พอเราให้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงบ่อยๆเข้า นะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะต้องลดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะอันนี้ผมไม่ได้ดามไม้เลยนะลมแรงนะครับ ดู ต้นก็โตขึ้นมาเยอะนะครับ ดูครับ เห็นไหมครับเนี่ย อย่างนี้ติดดอกเนี่ยครับ ติดดอกผมก็ยังไม่ตัดปกตินี่ ผมก็จะตัดประมาณนี้นะครับ นี่ยังไม่ตัดปล่อยเขาก่อนนะครับ นี่ก็ติดละดอก แต่ดอกรุ่นแรกๆเนี่ยนะครับ ติดแล้วก็เด็ดออกไปซะไม่ต้องผมยังไม่เอานะครับ ให้เขาบางทีเขาก็ร่วงเองนะครับ ถ้าเขาร่วงเองได้ก็ไม่เป็นไร นะครับ เดี๋ยวก็รอต่อไปว่า รุ่น2รุ่น3อ่ะ ถ้าผมอยากให้ต้นเขาแข็งแรงก่อนนะครับ ต้นเขาใหญ่นะครับ เนี่ยแล้วแข็งแรงปุ๊บเนี่ย ทีนี้เขาก็จะมีน้ำเลี้ยงไปถึงลูก ลูกเขาจะแข็งแรงนะครับ ดูจากใบก่อน ถ้าใบต้นเริ่มเขียวและแข็งแรงแล้วเนี่ย ก็ ถ้าเขาจะมีลูกเนี่ยปล่อยได้นะครับ ก็จะแข็งแรง ลูกก็จะโตดีนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยก็ติดดอก นี่ครับเนี่ยเขาติดดอกผมก็ปล่อยไปก่อน นี่ครับตัดแต่งไปเลยนะครับฝรั่งนะครับ ผมก็นะครับ ฝากกดติดตามนะครับฝาก นะครับ กดแชร์กดไลค์ไว้ด้วยนะครับ ช่องเป็ดทองพูลวิถีอิสระภาพนะครับ การปลูกฝรั่งไม่ยากเลยนะครับ ซื้อต้นพันธุ์มาแค่50นะครับ อย่างที่ผมบอกขุดหลุมให้ พรวนดินขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็เอามาค้าวกับ ใบก้ามปูขี้ควายนะครับ แล้วก็ถ่านดำนะ นี่ครับหินนะครับ ดูนะนี่เป็นดินหินเลยนะ หินแข็งๆเลยครับเนี่ยเวลานั้นเราไม่พรวนนะ เป็นรดน้ำมันก็จะไหลออกมาด้านนอกนะครับรดมันน้ำมันจะไม่ลงนะเราต้องพรวน อย่างผมเนี่ยเวลาจะรดจุลินทรีย์เคล็ดลับของผมนะครับเคล็ดลับนะต้นไม้ทุกชนิดที่ผมจะรดจุลินทรีย์เนี่ย ผมจะมีพลั่วเล็กๆอันหนึ่งพรวนก่อน พรวนเพื่อเราลดจุลินทรีย์แล้วเขาจะได้ลงไปไงครับเขาจะได้กิน แล้วต้นเขาจะแข็งแรงนะครับ นี่ครับเขาจะแข็งแรงถ้าเราไม่พรวนนะครับไม่พรวนเลยเนี่ยเวลาเราลดลงมาใช่ไหมครับมันก็จะไหลออกข้างซ้ายขวาหมดเลยนะครับมันก็จะไม่ได้ คือว่าเขาจะไม่ได้มากเท่าที่ควรนะมันอาจจะซึมอยู่ในดินนะครับจุลินทรีย์มันอาจจะซึมอยู่ตรงนี้ แต่ว่ามันยังไม่ถึงรากเขาสักทีมันอาจจะแห้งไปก็ได้ นะครับผมก็ต้องพรวนอย่างน้อยๆเนี่ยต้องให้เขาได้ประโยชน์เลยนะครับเวลาเราลดนะครับก็ฝากไว้นะครับเวลาดินแข็งๆนะใครปลูกอะไรก็แล้วแต่นะครับในสวนนะถ้าดินมันแข็งเป็นหินนะครับแล้วเราคาดว่าเราต้องดูนะสังเกตนะถ้าคาดว่าจุลินทรีย์จะไม่ลง น้ำเนี่ยหรือว่าเป็นน้ำปุ๋ยอะไรก็ตามจะไม่ลงไปที่รากเขาเนี่ยพยายามนะครับพยายามพรวนนะ เราต้องดูแลเขาไม่งั้นเขาจะไม่โตแล้วครับ อันนี้ครับเนี่ยผมซื้อมา50 บาทครับต้นพันธุ์นะเป็นกิมจู เดี๋ยวเรามาดูกันวันผลผลิตมันออกนะครับตอนนี้ผมยังไม่ได้ผลผลิตนะครับแต่เขาก็ติดลูกอยู่เรื่อยๆ นะครับเดี๋ยวผมก็จะตัดแต่งอย่างนี้ไปเรื่อยๆผมจะไม่ให้เขาสูงนะเนี่ยครับ พอเราตัดปุ๊บ มันก็จะแฉกเห็นไหมครับเนี่ยมันก็จะเป็น2กิ่ง แฉก2กิ่งเนี่ยเราตัดเห็นไหมครับเนี่ย เราตัด1กิ่งเราจะได้มา2เห็นไหมครับเนี่ย2เนี่ยครับอย่างนี้ผมตัดแล้วเดี๋ยวเขาก็จะแตก เนี่ยครับเนี่ยผมตัดรอยผมตัดเนี่ยต้นเนี่ยกิ่งเนี่ยตัดครับก็แตกนี่1 2 1 2เนี่ยครับแตก พอตัดปุ๊บเขาจะแตกมา2ช่ออย่างเงี้ยครับ นี่ครับเราก็ดู อย่างเงี้ยครับมันถ้ามันเพิ่งออกมา1 2 3 4เงี้ยเราก็ยังไม่ตัดปล่อยให้เขาสัก6 7คู่แล้วค่อยตัดนะครับประมาณนั้น เดี๋ยวพอเราตัดปุ๊บเนี่ยเขาจะเป็น2ช่ออย่างเงี้ยครับเนี่ยยอดเนี้ยในยอดนี้ผมตัดไปนะเนี่ย เห็นไหมครับ ก็ได้มา1ช่อ2ช่อเห็นไหมครับขึ้นมา แล้วมันจะไม่สูงนะครับเนี่ยเดี๋ยวช่อนี้ผมตัดไปแล้ววันนี้นะ เดี๋ยวดูเขาจะแตก เดี๋ยวเขาจะแตกข้างนี้กับข้างโน้นนะครับอย่างละช่อนะครับ เนี่ยครับมันก็ จะเป็นพุ่มพอเป็นพุ่มนี้ต้นเขาจะแข็งแรงแล้วน้ำหนักได้มันก็จะ balance กันทั้งซ้ายทั้งขวานะครับเนี่ย โอเคครับก็อย่าลืมครับเคล็ดลับฝรั่งชอบมาก จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ200มิลลิลิตรนะครับใส่ต่อน้ำ10 ลิตรนะ แล้วลดโรยนะครับราดตั้งแต่ด้านบนลงไปเลยให้โดนใบด้วยนะครับ แล้วก็ลงไปยันล่างอย่าลืมนะครับพรวนดินให้เขานะจุลินทรีย์ลงปุ๊บเนี่ย รากเขาได้ปุ๊บรับรองยังไงก็โตครับจะเป็นหินจะเป็นดินแข็งเราก็พรวนให้เขานิดนึงนะครับคอยดูแลเขา ได้ผลผลิตแน่นอนนะครับอันนี้คือ ผมลองจริงนะครับได้ผลแน่นอนนะครับ ก็ถ้าชอบฝากกดติดตามนะครับ กดแชร์กดไลค์ช่องเป็ดทองพูลวิถีอิสรภาพไว้ด้วยนะครับตอนต่อไปผมจะนำคลิปนะครับ ที่มีเรื่องราวมีสาระมาฝากพี่น้องอีกนะครับ ก็ทดลองปลูกไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะนำความรู้ที่ได้ผลจริงมาบอกนะครับสำหรับวันนี้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ